วันนั้นแกบอกว่า ทำไมใส่เสื้อโชว์หลัง <coughs> มือนั้นเราบอก
ทีแรกว่าสิแหวกหน้าแล้วมันกลัวพวกก็เลยแหวกหลัง
มือนั้นเราบอกเราบอกว่า ทำไมใส่เสื้อโชว์หลังแบบนั้นเออหนูก็เลยบอกว่าเอ้า มันก็ไม่ได้เป็นอะไรมันก็เป็นชุดยาวแค่มันไม่ได้มันก็ไม่ได้หันหลังอะไรหนูก็เลยบอกอย่างนี้มันมันเป็นแฟชั่น อืม แล้วแกก็เลยบอกว่า โอ้ย คนเขามองเนี่ยเขาอ่านเขาอ่านกินเบิดนั่นละระวังสิ คนเขามองน่ะเขาเขาจินตนาการเบิดนั่นละว่ามันคืออหย่าง นี่คือหึงไหม วันนั้นแกบอกว่า ทำไมใส่เสื้อโชว์หลัง <coughs> มือนั้นเราบอก
ทีแรกว่าสิแหวกหน้าแล้วมันกลัวพวกก็เลยแหวกหลัง
มือนั้นเราบอกเราบอกว่า ทำไมใส่เสื้อโชว์หลังแบบนั้นเออหนูก็เลยบอกว่าเอ้า มันก็ไม่ได้เป็นอะไรมันก็เป็นชุดยาวแค่มันไม่ได้มันก็ไม่ได้หันหลังอะไรหนูก็เลยบอกอย่างนี้มันมันเป็นแฟชั่น อืม แล้วแกก็เลยบอกว่า โอ้ย คนเขามองเนี่ยเขาอ่านเขาอ่านกินเบิดนั่นละระวังสิ
กดไลก์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อจ้า